Yeah.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ออฟฟิศของชลบุรีสเตเดียมนะครับ ออกจะมืดๆหน่อยนะครับ โอเคผมมาข้างหลังฮะ จะมาคุยกับคุณบอลหน่อยฮะ นี่ฮะอันนี้น้องบอสนะครับ
ฮัลโหลครับพี่
อันนี้
อ๋อใช่ใช่พี่
ครับคุณบอลนะฮะ
บอลไม่ได้เขียนชื่อพี่ไว้ครับบอลลืมเดี๋ยวบอลหาให้ แป๊บหนึ่งพี่รอแป๊บหนึ่งครับบอลที่บอลบอกพี่อะบอลลืมไปเลยพี่ไม่ได้ย้ำกับบอลไว้ครับเดี๋ยวบอลหาก่อน
มีคน
ครับครับครับ
มาขอตั๋วนะฮะ ขอตั๋ว VIP นะครับ
พี่จิม
พี่จิมเหรอ
อืมเขาบอกไว้ตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วแล้วอะ
เออ
เออแล้วเขาก็เพิ่งมาบอกเมื่อวานย้ำอีกทีเลยลืม
อืม คือจริงๆคือ
เอ้า ถ่ายอยู่อะ
<laughs> คือจริงๆเราถ่ายเทปมาก่อนแล้วไงเราติดไวเลสรอไว้ ก็เลยลืมมาออก
เออ แล้วนี่ถ่ายอะไรเนี่ย
ก็เลย เอ๊ะ เอาสักอันดีกว่าเว้ย อยากมีคำถามมาถามหน่อย
อ๋อนี่คือมึงกลับมึงมาทีเดียวมึงจะเอาคุ้ม3
ได้ป่ะ
เทปเลยอะนะ
ได้ป่ะ
ซึ่งหาลีกอะก็เมื่อกี้เราลีออนเจมส์แล้วเดี๋ยวเราสนามวันนี้บรรยากาศในเกมน้องแต่งตัว
อ่า อ่า
แล้วอันนี้คืออะไร
เอาเป็นแบบคุยเล่นไหมคุยเล่นเรื่อง
คืนนี้ไปแดกเหล้าไหนดีกันเหรอ
<laughs> เอาดิ
เอาก็คุยเล่นไง
คุยเล่นแบบว่าเรื่องสถานการณ์ของชลบุรีเอฟซีเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนึกว่าสถานการณ์ของตัวเอง
แต่ไม่ต้องจริงจังนะหมายถึงว่าคุยกันเล่นแบบเพื่อนๆอ่ะเออ ก็แค่อยากรู้ว่าเป็นไงบ้างกับ สถานการณ์ของสโมสร จาก เลกที่หนึ่ง <laughs> กับเลกที่สองมันมีการเปลี่ยนแปลง
นี่แป๊บนึงมึงไปอยู่ต่างประเทศมานานจัดไม่ได้ตามข่าวเลยเนี่ย
กูตามอยู่ดูทุกแมตช์อะ เป็นไงเป็นไง
ดูยังไงมาถามได้
สถานการณ์ของเลกหนึ่ง
ก็เหมือนอย่างโอ้ตอนนี้กว่าเทปนี้จะออกไปมันก็น่าจะเหลืออีกประมาณ6-7 เกมก็จะจบเลกแล้วมั้งจบเลกสองเลกแรกก็เหมือนตามข่าวที่เห็นนะครับก็ผลงานมันก็ เป็นอย่างที่ ไอเนี้ยที่เห็นไปแล้วแหละว่าผลงานเราก็ไม่ดีมันอยู่ในโซนที่จะต้องลุ้นหนีตกชั้น
อืม
ใช่ไหมก็ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ในเรื่องของ ความไม่พร้อมของตัวผู้เล่นหลายๆคนที่เราปล่อยไปใช้ชาติด้วย
อืม
อะไรเงี้ยพอกลับมาบางคนก็มีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ย
อืม
รวมถึงบางคนก็อาจจะเล่นไม่เข้ากับระบบทีมตั้งแต่ช่วงแรกที่เป็นโค้ชญี่ปุ่นคือเทกุเขาทำอยู่อะไรเงี้ย
อ่า อืม
แล้วต่างชาติบางคนก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เลยครับ ก็น่าจะเป็นที่มาที่ไปปัญหาปัจจัยหลักๆที่ทำให้ผลงานในเลกแรก
อืม
มันดูแบบไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
อ่าเห็นพูดถึงการปล่อยตัวไปทีมชาติมีข่าวออกมาเหมือนกันว่าพ่ออนบและกันพ่อนบจะไม่ปล่อยตัวจริงไหม
เขาบอกว่าเขาไม่เคยให้ข่าวเลย เขาบอกไม่เคยมีใครมาสัมภาษณ์เขาด้วยเขาก็ยังงงเลยเขาไปอยู่ในชื่อนั้นได้ยังไง
อ่า
ไอเรายังคิดในใจเออดีแล้วถ้าเป็นชื่อกูกูก็คงโดนอีกแล้วถ้าเป็นชื่อกูกูก็คงโดนอีกแล้ว
เหมือนคราวที่แล้วนะ
ไม่แต่อันนี้คือเราพูดด้วยการหลักการและเหตุผล
เออ
ก็คือแบบว่าเอาตรงๆอ่ะคือเลกแรกเรารักชาติมามากพอแล้วอ่ะ
อืม
เลกสองนี่มันทำให้สถานการณ์ทีมเราเป็นอย่างเงี้ยเรามันเลยต้องถึงเวลาที่เราจะต้องรักตัวเองบ้างเพราะถ้าเกิดเราไปรักชาติปล่อยไปหมดอีกเนี่ย
อ่า
ก็คงได้เจอกันทีสองปีหน้าแน่นอนก็คงได้เจอกันทีสองปีหน้าแน่นอน
แฟนบอลโดนแน่ๆโดนแฟนบอลแน่
ก็เราก็คำนึงถึงแฟนบอลด้วยแต่อันดับแรกเลยเราคำนึงถึงทีมเราก่อน
ๆอืม
ทุกนัดทุกคะแนนมันมีความหมาย
อืม
ฉะนั้นอะไรได้อะไรที่เราเซฟได้อะไรที่เราทำเพื่อผลประโยชน์กับทีมได้มากที่สุดเราต้องทำอย่างนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ไปในการที่เราเลือกที่จะไม่ปล่อยแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ปล่อยไปทั้ง9คนนะ
อืม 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 อืม
คือทางผู้ใหญ่ทางสมาคมเขาโทรมาคุยกับตัวบอลเอง
อืม
ซึ่งเขาก็บอกถ้าได้สักคนนึงก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็ปล่อยไปคนนึง
อ่า อ๋อมีคอมเมนต์มา สักพักหนึ่งแล้วตอนที่ปล่อยตัว และไปเขาบอกว่าสถานการณ์ของทีมก็ไม่ดียังจะปล่อยตัวและออกไปอีกคิดว่าไง
คือสถานการณ์ของทีม แบบหนึ่งคุยแต่เรื่องคนขอบัตรเนี่ยจะแข็งอะไรกันไม่รู้ คือสถานการณ์ของทีมใช่ไหมมันก็เอาถามว่าและใช่ไหมส่งผลกระทบกับทีมไหม
ใช่ ใช่
มันถามว่าส่งผลกระทบไหมมันก็ส่งผลกระทบ ในเรื่องของฟุตบอลนั่นแหละแต่ในเรื่องของการบริหารการทำทีมอ่ะถ้าเราไม่ขายแล้วเราก็พูดกันตรงๆว่าเราก็ไม่มีเงิน
อืม
เราก็ไม่มีเงินที่เราจะมาทำทีมต่อการที่เราขายและได้เนี่ยเราสามารถอยู่ได้อีกประมาณ6
อืม
เดือนกว่าๆซึ่งเรามีเงินมาใช้จ่ายในรายเดือนทุกเดือนอ่ะ
เออ อืม
มันก็เลยตัดสินใจ ยากแหละลำบากใจแหละว่าเราจะต้องขายแต่ก่อนขายทุกอย่างอ่ะเราคุยกับตัวแรกแล้วด้วย
อืม อืม
ซึ่งแรกเขาก็เข้าใจสโมสรว่าตกในสถานการณ์อย่างนี้
อืม
ก็ยังคุยกันเรื่อยๆเลยดีแล้วมียิมแล้วมีและแล้วเดี๋ยวไม่แน่ปีหน้าก็อาจจะมีคนต่อไปหรือปีถัดไปก็อาจจะมีคนต่อไป
มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอีกหน่อยปล่อยชันลงค์แน่ๆ
ไม่รู้เหมือนกันตอบเลยไม่ได้
เออแล้วมันมีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถามเหมือนกันอย่าเพิ่งเบื่อเดี๋ยวก่อน
ไม่เบื่อนึงบอสให้ลูกน้องบอสขึ้นไปหาพ่อหน่อยดิบอกว่าเอาบัตรให้พี่หน่อยพี่ขอเพิ่มไปอ่ะ
เออ วันนี้ก็จะยุ่ง
ไม่รู้ว่ากูขอให้ใคร
ขอใคร
พี่จิมไม่ใช่พี่จิมโทรมาขอแล้วพี่จิมนี่ก็ดูรายการเราอยู่ทุกครั้งเลยเนี่ย
เอานะพี่จิมคือรุ่นพี่ที่รู้จักกันนะครับเป็นแฟนคลับรายการสุขศศิศด้วย
เดี๋ยวบอกพี่จิมก่อน
เออ
ไม่ได้ลืมไปพี่จิมขอพี่จิมอยู่ในห้องที่เอาบัตรใช่ไหมพี่
อันนี้เราปล่อย่
อ๋อพี เดินออกมาห้องข้างๆก็ได้ตรงห้องบอสนะครับบอลกับแนนอยู่แต่พี่บัตรได้มันได้ฝั่งตรงข้ามฝั่งสระว่ายน้ำนะพี่บอสเรียกพี่จิมทีดิ คือนั่นแหละบอสเรียกแล้วครับโอเค ครับ อันนี้คัดมันไม่ได้คัดหรอ
ไม่ได้ครับปล่อยยาวเลย
อ้าวเหี้ยละ พี่จิมมาดิ
<laughs> คนนี้คือพี่จิมนะครับ
คนนี้แหละครับที่เราถ่ายรายการอยู่แล้วโทรมา
คนเดียว ขอบัตรฟรีอย่างเดียวไม่เคยซื้อบัตรเลยวะ
พี่จิมบอลลืมจริงพี่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีหลานอันนี้ลูกสาวหลานสาวนะครับหลานสาว
เอานี่มึงเอาเข้ารายการด้วยเหรอ
หลานสาวคนสวยของเรานะครับ นี่ครับจะไปเกาหลีแล้ว
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อเจนนี่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หมาดินี่หมา
นี่หลานสาวของเรานะครับผมน่ารักน่ารักนะฮะ ไงอ่ะบอล
แป๊บนึงกูขออธิบายพี่จิมก่อนพี่จิมบอลลืมจริงพี่บล็อก L เลยไม่ได้พ่อบอลเลยหาเอาบัตรฝั่งสระว่ายน้ำให้แทน
ได้ ผมจะไปซื้อเสื้อผมนะซื้อไซส์ L ไปโอ้โหใส่ไม่ได้
ซื้อที่บอลแล้วโอนเข้าสโมสรได้เลยพี่เนี่ยมึงซื้อเสื้อ
เออแม่งฟิต ผมซื้อไปสองตัว คัดก่อน อะไรนะบัตรไม่ซื้อซื้อแต่เสื้อ
เออเอาก็ดีอ่ะเสื้อแพงกว่า
เอาทำไมเสื้อแพงกว่าบัตร
นี่นะเสื้อเราเต็มเลยนะ
นี่ก็ถามจังเลยมันตัดออกตัดออกเลยนะ
ไอ้เรื่องของพี่เปล่าลีออนอ่ะ แชมป์แน่นอนเสื้อตัวนี้บอกเลย
แชมป์เลยวะ
แชมป์ FA
อ๋อ อย่าไปโม้เยอะเดี๋ยว อย่าไปโม้ว่าได้แชมป์ FA อะไรยังไม่ถึงอะไรก็เกิดขึ้นได้
เอาต่อหน่อยต่อหน่อย
เอานัดต่อนัดดีกว่าเอางั้นก็กลับเรื่องแรกก็อย่างที่ทุกคนก็เห็นไปตามข่าวแหละว่ามันเพราะอะไร
ต่อหน่อย
ทำไมต้องลีออนทำไมไม่ลีออนแมนวะ
สาเหตุ อะไรอะไรเงี้ย ก็ประมาณเนี้ย
โอเคอย่างนี้
ซื้อตรงนี้ได้เลยป่ะบอสหรือไปซื้อตรงนู้น
มีคน
ตรงนี้ก็ได้ครับ เออไปซื้อตรงนี้คนเยอะคนไม่ถึง
แฟนคลับเราแหละแฟนบอลเราแหละบอกว่าเอาแล้วอย่างนี้เอาโค้ชเฮงมาคุมอ่ะมันไ
สองตัวสองตัว
บอสเอาให้พี่จิมเลย
ม่แบบ
มาบัตรให้พี่จิม
การคุมทีมไม่ดูโบราณไปเหรอเพราะเขาแก่มากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตัวสองตัว ที่เอาไซส์
มันก็
เนี่ยไซส์แนนเนี่ย XL
จะว่าโบราณไหมจะว่าเขาแก่ไหมมันก็
เอาตัวเนี้ยเอาตัวนี้กับรุ่น
เป็นแค่
ถ้ารุ่นนี้บอลเลือก
บอลในความคิดบอลนะมันเป็นแค่อายุเขา
XL หมดเหรอ อ้าวชิบหายแล้วไม่ชอบ
ฟุตบอลเขามันอาจจะเป็นฟุตบอลสมัยเก่าแต่เขาเป็นคนเป็นอาจารย์ของหลายๆคนอ่ะ
อ้าวเหรอ แล้วซื้อมามั่นใจเลย ไซส์ L ไปถึงบ้าน
ก็เขาก็คงแบบ
เหี้ยยัดไม่เข้า
ไม่เอาตรงๆมาเขาก็คงไม่โง่พอที่จะเล่นบอลแบบสมัยแบบบอลแบบเก่าหรอกเขาก็
ต้องสอง XL ใหญ่ใหญ่ ใหญ่
อ่า
ต้องมาประยุกต์ใช้กับฟุตบอลสมัยใหม่เพราะอะไรมันก็ปรับเปลี่ยนขึ้น
อืม
วิธีการรูปแบบการพัฒนาต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็วิวัฒนาการเขาก็แบบมาสับเปลี่ยนปรับแปลงใ
อืม
นี่2 XL เลยเหรอ
ห้มันดีขึ้นได้แหละเพราะเราก็เห็นจากที่เขาให้เขาทำเต็มตัวเต็มที่ตั้งแต่ก่อนจบเลกแรกเงี้ย
อืม อ่า
จนมาถึงณตอนเนี้ยผลงานมันก็ไม่ได้ขี้เหร่
อืม
ผลงานมันก็โอเคอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่ามันก็ยังมีสะดุดเวลาไปเป็นเกมเยือนเพราะอย่างเลขสองเปิดมาสองครั้งเกมเยือนเราแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่เกมในบ้านเราก็เก็บแต้มหมดเราได้ก็ได้สามแต้มมาแล้วสองกับสามเกมอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะต้องรอดูยาวๆแหละครับรอดูยาวๆว่าเราจะอยู่รอดไหมหรืออันดับตารางคะแนนเราจะจบที่ไหนอะไรเงี้ย
อืมแต่ผู้ช่วยโค้ชก็มีของเราเป็นเด็กชลบุรีสองคนถูกป่ะ
ใช่ก็มีโค้ชแบงก์กับโค้ชดุลซึ่งเขาก็เป็นผู้ช่วยโค้ชตั้งแต่ตอนที่สมัยที่เทกุทำแล้วเรื่องสองคนนี้ก็เป็นเด็กปั้นของเราเองเป็นนักบอลของเราเองแล้วเป็นโค้ชที่ทาง
อ่า
academy มาหลายปีแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ปีหน้าจะมีอะไรแปลกใหม่ไหมโค้ชจะเปลี่ยนแปลงไหมนักเตะมีเปลี่ยนอยู่แล้วแหละแต่โค้ชจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม
คือยังพูดอะไรไม่ได้นะตอนนี้แต่ถามว่าเราก็ทำการบ้านไหมเราก็คุยกับผู้บริหารทีมหลายๆคนเราอาจจะใช้โค้ชเฮงยาวเลยก็ได้หรืออาจจะ หมดอาจจะจบหรืออาจจะอยากให้โค้ชเฮงเขาพักผ่อน
อืม
ด้วยอายุเขาด้วยเราก็เป็นห่วงสุขภาพเขาเพราะการที่จะเป็นโค้ชทีมสักทีมหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ง่ายมันยากแล้วมันต้องเครียดแล้วเราก็ห่วงสุขภาพเขาด้วยเขาอายุก็70กว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะพูดคุยกับเขาอีกทีนึงหรืออาจจะดูผลงานจนจบเลกนี้ว่าจะเป็นยังไง
อืม อืม เอ มีคนกระซิบมาบอกว่าทำไมก้องเกิกฤทธิ์หายไปเลยอะช่วงนี้
ก็กล้องอ่ะคือมันอย่างนี้คือกล้องอ่ะเขาเพิ่งหายจากที่เขาบาดเจ็บไม่ได้เจ็บเท้าไม่ได้เจ็บร่างกายไม่เป็นไรนะแต่เขาตาเขาอักเสบ
อ๋อ
แล้วเขาติดไวรัสแล้วเขาติดเชื้อไวรัสอะไรที่ทุกอย่างที่ห้ามเข้ามาสนามบอลอ่ะ
เออ
ส่วนไวรัสที่ตาตัวเนี้ยมันติดมาจากสายฝนผสมกับเหงื่อที่เขาตอนเขาซ้อมบอล
อืมอืม
อะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยกล้องก็กลับมาซ้อมได้ปกติแล้วล่ะ
อ่า
ซ้อมได้ปกติแต่ยังซ้อมแบบเต็มที่ยังไม่ถึงเดือนเลย
อ่า
ก็ต้องรอเวลาให้เขาซ้อมได้นานมากมากกว่านี้แล้วก็ต้องมาต่อสู้กับนักฟุตบอลที่มันมีอยู่เพราะตอนนี้มันมีอยู่แต่ละตำแหน่งอะอยู่ดีๆถ้าเกิดจะไม่เอาใครเลย
อืม
ได้จะเอาคนคนนี้ออกแล้วเอาคนนี้เข้า
อืม
โดยที่คนนั้นเขายังฟอร์มดีอยู่หรือเขาไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรเงี้ย
อืม
มันสปิริตทีมอะไรมันก็จะหายไป
อืม
มันก็เลยต้องแบบว่าต้องรอจังหวะกล้องซ้อมสมบูรณ์ 100%
อืม
แล้วก็มีใครรับอาการบาดเจ็บหรือมีใครโดนแบน
อืม
อะไรเงี้ยก็อาจจะมีการสับเปลี่ยนตัวผู้เล่น
ไม่มีอะไรถามแล้วฝากเลยแล้วกันฝากแฟนบอลเลยแล้วกันเนาะ
กูชอบมึงตรงที่มึงไม่มีสคริปต์ที่อะไรเลยนะ
มันสดดีอ่ะฝากเลยแฟนบอลสุขศศิกับแฟนบอลชลบุรีเอฟซีหน่อย
ครับก็ฝากแฟนชลบุรี FC นะครับมันยังยาวๆไปครับเรายังเหลือถ้วยสำคัญคือฟุตบอลถ้วย ช้าง FA ครับนะครับแล้วก็ยังมีฟุตบอลถ้วยลีกครับอีกนะครับที่ยังจะให้ลุ้นก็ช่วยกันต่อไปส่วนในลีกเราก็จะพยายามทำให้ได้เลขตัวเดียวแหละครับเราก็พยายามอย่างที่บอกเป้าหมายของทั้งสตาฟโค้ชและตัวนักเตะทุกคนเราก็พูดกันอยู่แล้วว่าเรามองที่นัดต่อนัดเราอยากจะมีแต้มในทุกๆนัดก็อยากให้แฟนบอลชลบุรีช่วยกันเชียร์พวกเรานะครับให้กำลังใจพวกเราแพ้เสมอผลงานไม่ดีอยากจะติชมด่าว่าก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับหรือจะมาอะไรก็ได้ติดต่อช่องทางส่วนตัวก็ได้เราก็น้อมรับแหละครับหลักความเป็นจริงมันเป็นยังไงแต่ถ้าชนะก็ช่วยกันเชียร์ต่อไปแล้วกันครับให้กำลังใจนักเตะเราเยอะๆครับทุกคนเขาต้องการกำลังใจ
โอเค
ส่วนแฟนสุขศศิก็ ตอนนี้อยู่ที่คนถ่ายครับว่ามันว่างอยากจะถ่ายอยากจะตัดต่อลงวันไหน จริงๆตอนนี้มีสต็อกอยู่3เทปแล้วเนี่ยแต่จะดูที่ว่ามันจะลากให้จนจบเดือนนี้ได้ไหม
โอเคชนแก้วไป ชน